แวะชิมรสชาติดูก่อนได้นะคะลูกค้า
ค่ะ แวะได้ชิมได้นะคะ
แวะได้ชิมได้นะครับเพื่อนๆนี่คือร้านหลนปูม้านะครับผมปูเป็นก้อนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวต้อมจะพาเที่ยวเรื่อยๆนะครับบริเวณในงานนะครับผมที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับผมน้ำพริกก็มีด้วยนะครับชิมได้ครับมีให้ชิมนะครับอร่อยจริงๆครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาร้านดังจากเยาวราชนะครับผมสำหรับงานนี้จัดหนักจัดเต็มร้านอร่อยนะครับผมแจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะครับผมชื่อของงานนะครับผม ครับเพื่อนๆจะมาด้วยรถประจำทางนะครับมาลงที่หน้าเดอะมอลล์หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็มาลงที่หน้าแมคโครแล้วก็เดินตามสกายวอล์กมาเข้าที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิได้เลยนะครับและด้านหลังก็มีเรือคลองแสนแสบวิ่งผ่านด้วยนะครับมาลงที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมเรียกว่าสะดวกทุกเส้นทางนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะครับผมอ่านี่คือบรรยากาศภายนอกห้างนะครับผมอ่ามีรถไฟวิ่งเรื่อยใช่ไหมครับอ่ารถไฟสายสีเหลืองนะครับมาลงตรงหน้าแมคโครลาดพร้าวแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าทางเอ่อเอ็มสกายพาร์คตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เดินลงมาชั้น G นะครับหรือว่าชั้นแกรนด์ฮอลล์นะครับผมก็จะเห็นบรรยากาศภายในงานเลยนะครับเดี๋ยวต้อมจะพาเดินนะครับร้านไหนร้านดังครับส่วนมากจะเป็นร้านดังๆหมดเลยครับที่มาเปิดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของถั่วนะครับผม อ่านี่ครับให้เพื่อนๆได้ชมได้เห็นได้ฟังบรรยากาศภายในงานด้วยนะครับ นี่ครับถั่วทำกันใหม่ๆเลยนะครับธัญพืชต่างๆนะครับผมและนะร้านนี้ก็จะเป็นหมูย่างนะครับผมจากเมืองตรังเลยนะครับผมอ่าหั่นขายกันเป็นกล่องๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ก็เป็นบ้านฝอยทองนะครับเป็นขนมนะครับชิ้นละห้าบาทก็มีนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องนี่ก็หกสิบบาทนะครับผมอ่าด้านล่างนี่จะเป็นชิ้นละห้าบาทนะครับเลือกเลือกได้ตามชอบใจเลยนะครับเพื่อนๆน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ อ่านี่ครับขนมฝอยทองนะครับกล่องละยี่สิบบาทนะครับผมอ่านี่ครับ คุกกี้สับปะรดก็มีนะครับผมกล่องละหกสิบบาทนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปลาหมึกนะครับผมอ่าหนวดปลาหมึกอ่านี่ครับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ อ่างานนี้ก็เรียกว่าของกินเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าวันหยุดหรือเลิกงานหรือว่าช่วงตอนเช้าก็เข้ามาเที่ยวกันได้เลยนะครับคนเยอะจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นหมูยอนะครับผมหมูยอพริกไทยดำนะครับผมร้านหมูยอ อ่าวชา ลิสานะครับผม นี่ครับ อ่าครับแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่าแล้วก็อ่าร้านข้าวแกงนครศรีธรรมราชนะครับผมอ่านี่ครับ นะครับให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับภายในงานนะครับเพื่อนๆฟังเสียงภายในงานไปด้วยนะครับ มีคั่วกลิ้งมีแกงไตปลา มีแกงเหลืองนะครับผมอ่าแล้วก็มีน้ำพริกอ่ามีทุกอย่างนะครับร้านนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับผมปลาสลิดที่ทอดแล้วและก็ยังไม่ทอดก็มีนะครับผมแล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะครับผมน้ำพริกปลาสลิดเอาไปคลุกข้าวอร่อยนะครับอ่านี่ครับ อ่าโลละสามร้อยโลละสองร้อยหกสิบนะครับผม อ่านะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับอ่าแล้วก็พ่อครัวแม่ครัวนะครับมาเที่ยวกันได้เลยนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวกันนะครับผมร้านนี้ก็จะเป็นหอยจ้อชื่อดังนะครับแม่วันนานะครับผมการันตีในความอร่อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมแอดต้อมเคยทานแล้วนะครับผมเส้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมลูกละห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มีปูจ๋าด้วยนะครับปูจ๋าก็มีนะครับร้านนี้ถือว่าคิวยาวที่สุดเลยนะครับผมร้านนี้นะครับขายดีมากครับผม อ่าแล้วก็มีส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวหลามนะครับข้าวหลามมาจากหนองมนเลยนะครับเพื่อนนี่ครับ อ่านะครับข้าวหลามจิ๋วอ่านะครับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำนะครับผมแล้วก็ส่วนของลอดช่องวัดเกตนะครับผมถุงใหญ่ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแอตต้อมก็ซื้อไปหนึ่งถุงแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นไส้กรอกหมูเปรี้ยวอ่านะครับแล้วก็เอาเปรี้ยวธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเปรี้ยวเยอะก็ได้บอกพ่อค้านะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ยังไม่ทอดก็มีนะครับผมแล้วก็มีส่วนของแหนมหมูเด้งด้วยนะครับนี่ครับขายเป็นห่อเลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นห่อเป็นแพ็คมาเลือกซื้อกันได้ครับเอาไปทำอาหารทานที่บ้านนะครับอ่าแล้วก็มีร้านผลไม้ร้านน้ำน้ำปั่นนะครับมีทุกอย่างครับเวลาเดินหิวก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับผมอ่าใส่เป็น อ่าถ้วยให้เลยนะครับอ่าไปทานที่บ้านนะครับผมนี่ก็เป็นดารานะครับดาราก็จะมาทุกวันเลยครับผมเพื่อนๆครับ ช่วงเย็นๆนะครับอย่าลืมมากระทบไหล่ดารากันด้วยนะครับส่วนร้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับผมลูกลูกชิ้นปิ้งนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าวากาเมะอ่าลูกชิ้นวากาเมะนะครับผสมด้วยวากาเมะแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะครับลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งมีให้เลือกครับผมน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับผมนี่ก็คือบนเวทีนะครับจะมีดารามาทุกวันนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบนะครับผมอ่าข้าวเกรียบอ่านี่ครับ ใหม่ๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีส่วนของหมูแผ่นด้วยนะครับ หมูแผ่นชิมได้นะครับชิมได้นะครับเจ้านี้ก็อร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับผม อ่ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทอดมันกุ้งนะครับผมเพื่อนๆครับ ทอดมันกุ้งก็ขายดีนะครับ อ่านี่ครับขายเป็นถ้วยเป็นกล่องเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นของทอดนะครับเป็นลูกชิ้นทอดเป็นเกี๊ยวทอดนะครับผม อ่าและก็นี่ก็เป็นน้ำส้มคั้นนะครับผมขวดใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแถมหนึ่งขวดเล็กด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อ่านะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ปูม้าหล่นนะครับปูม้าหล่นนะครับผมเข้มข้นเข้มข้นนะครับเพื่อนๆ ชิมได้ด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับข้างๆอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็มีส่วนของน้ำพริกด้วยนะครับ
มาแล้วพี่ไข่ปูไว้ชิมก่อนได้นะครับ
ชิมได้นะครับชิมได้นะครับ อ่านี่คือน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านหมูทอดอีกหนึ่งร้านที่ขายดีนะครับเพื่อนๆอ่ากล่องละหกสิบ เจ็ดสิบบาทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าหมูราดข้าวหรือว่าปลาทอดนะครับผมมาเลือกซื้อได้เลยนะครับมีน้ำจิ้มแซ่บๆให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ มีทั้งหมูสามชั้น อ่าแล้วก็หมูเนื้อแดงอ่าแล้วก็หมูแดดเดียวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนของขนมนะครับเพื่อนๆอ่าเป็น อ่าครับลาซานญ่านะครับผมลาซานญ่าเนื้อลาซานญ่าเบคอนลาซานญ่าไก่นะครับผมอ่านะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นขนมปังเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งร้านนะครับ มีให้ชิมด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของอ่าเป็นพิซซ่าด้วยนะครับขนมปังพิซซ่านะครับผมแล้วก็ขนมปังเรียกว่าอบด้วยถั่วก็มีนะครับอ่านี่คือ ทานได้ครับทานได้ครับสองชิ้นเก้าเก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ร้าน ไก่ย่างเนื้อย่างจิรพันธ์นะครับผมแล้วก็มีข้าวหมกไก่ด้วยนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผมแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับผมมีให้ชิมด้วยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นขนมนะครับขนมตะโก้เนาะอ่าน่าทานนะครับผมมาเลือกซื้อมาเลือกหาทานกันได้นะครับเอาไปทานที่บ้านหรือว่าไปหาที่นั่งทานในบริเวณห้างเดอะมอลล์ได้เลยนะครับมีที่นั่งนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมี่กรอบนะครับหมี่กรอบแล้วก็ปลากรอบนะครับผมหนังปลาทอดกรอบนะครับอันนี้ครับหนังปลาทอดกรอบนะครับราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆลองมา หาซื้อแล้วก็ลองมาชิมได้นะครับเพื่อนๆแต่ละร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านอร่อยนะครับอีกหนึ่งร้านมาจากชลบุรีเลยนะครับผมห่อหมกโคตรปูนะครับผมแม่วันนานะครับผมแม่วันนานะครับเมื่อสักครู่ตอนต้นต้นไลฟ์แอตตอมก็แนะนำไปทีนะครับคิวยังเยอะอยู่เลยนะครับขายดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คุณจอยลิลานีเนาะดาราก็มาเปิดบูธขายที่นี่ด้วยนะครับผมและก็นี่ด้วยนะครับอ่านะครับ ดาราช่องสามของเรานะครับผมอ่าเพิ่งได้บุตรสาวใหม่ๆเลยนะครับ อ่านี่ครับมาขายน้ำพริกแคบหมูนะครับผม อ่านี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อ ข้าวคลุกกะปินะครับข้าวคลุกกะปิอ่านี่ครับ อ่าน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับกุ้งแห้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือของดีจากชลบุรีนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีทอฟฟี่เค้กชลบุรีนะครับเมื่อเราเห็นเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาเบตงนะครับ อ่าของขายเยอะมากครับผมขนมจีบนะครับอ่าร้านวรรัตน์นะครับผมแล้วก็บ๊ะจ่างด้วยนะครับอ่านะครับน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นส่วนของเอ่อ กระเพาะปลานะครับผมจากเยาวราชเลยนะครับเพื่อนๆอ่ามาเปิดบูธขายที่นี่นะครับอ่า นี่ครับน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ขนมปังอ่านะครับ นี่ครับอ่าแล้วก็ มีหลากหลายไส้ให้เลือกนะครับเพื่อนๆมาเลือกซื้อกันได้ไม่ว่าจะขนมปังขนมเปี๊ยะโอ้ยของขายเยอะมากๆเลยครับผมและต้อมก็ถ่ายไม่หมดนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำลำไย อ่าผสมน้ำผึ้งนะครับผมแล้วก็มีชาเขียวแล้วก็ชาไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะสั่งเป็นแก้วหรือเป็นขวดก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ครับอ่าแล้วก็มีขนมนะครับให้เราเลือกซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเอ่อบรรดานะครับอ่าลูกค้านะครับมาถ่ายรูปกับ ดารานะครับผมก็จะมากระทบไหล่กันกับดาราได้ทุกๆวันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับ ชั้น จี นะครับผม
ด้วยฮะ
นี่ครับ
ยังไม่
นี่คือบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ
นะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยหมด
ดาราเพียบเลย
นี่ขายดีขายดีค่ะ
ขายดิบขายดีนะครับผม
อร่อย
นี่ครับอ่าร้านคุณจ้อปูแม่วนาก็คนเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับ นี่ครับไข่ปลาหมึกวู้น่าทานน่าทานนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นข้าวนะครับผมข้าวราด อ่าปูนะครับราดปูเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปูนึ่งนะครับผม ปูนึ่งแล้วก็กุ้งนะครับกุ้งนึ่งด้วยนะครับผมนี่ครับ
อยู่
สดๆใหม่ๆเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าลูกตาลนะครับผมลูกตาลนะครับขนมลูกตาล อ่าหรือว่าบางอ่านี่ก็จะเป็นลูกลานด้วยครับมีทั้งลูกลานและลูกตาลนะครับเพื่อนๆอ่ามาเลือกซื้อกันได้นะครับขนมหวานนะครับ
รับอะไรดีคะ
อ่านะครับน่าทาน อันนี้ก็จะเป็นขาหมูอ่า <laughs> ขาหมูนะครับขาหมูนครปฐมนะครับใครๆก็ชอบนะครับผมร้านนี้นะครับ
เท่าไหร่ครับ
อืมกะละมังเบ้อเร่อเลยนะครับเพื่อนๆหอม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 
ดีครับ
เอาซื้อกลับไปเป็นกับข้าวที่บ้านได้เลยนะครับอาต้อมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมอ่าได้ขนมมานะครับหนึ่งถุงนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยไปเที่ยวใหม่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผมอันนี้คือลอดช่องวัดเจดนะครับอร่อยมากๆครับของชอบครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตตอม Channel ห้าสามด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับที่ไหนมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเสมอนะครับสวัสดีครับ